เคล็ดลับการเฮ็ดขนมจีนน้ำยาปูให้แซ่บให้อร่อย มีทั้งเคล็ดลับการเคี่ยวน้ำซุปจากเปลือกปู พี่น้องอยากได้สูตรและเคล็ดลับไปเฮ็ดบ่ครับ ถ้าอยากได้ฝากกดแชร์กด Like ก่อนไปเบิ่งคลิปให้กะปอมแหน่เด้อครับ สวัสดีครับผมกะปอมจากมาดาเชฟไทยแลนด์นะครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ปูสดๆมาจากตลาดเลยครับก็เลยสิเอามาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนครับ แต่ว่าน้ำยาขนมจีนของผมเนี่ยครับจะบ่ใส่ปูไปทั้งตัวครับ เพราะว่าตากับยายเพิ่นกินลำบาก เพราะว่าถ้าจะมาให้ผู้เฒ่าเพิ่นต้องมาแกะปูแกะเนื้อปูกินนะครับมันลำบาก ผมก็เลยจะเอาปูไปนึ่งแล้วก็แกะเนื้อเขาเอาไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนครับ ส่วนเปลือกปูเนี่ยครับก็สามารถเอาไปเฮ็ดน้ำซุปให้มันนัวเวลาเราไปประกอบเมนูอื่นๆครับ เดี๋ยวอยากรู้บ่ครับว่าเฮ็ดจั่งใดตามกะปอมมาเลยเด้อครับ แต่ก่อนจะไปประกอบอาหาร ผมพาพี่น้องมาเก็บผักก่อนนะครับพี่น้อง ผักที่กินกับขนมจีนก็จะมีพวกโหระพาใบแมงลักหรือว่าใบอีตู่ของเราเนี่ยล่ะครับพี่น้อง แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือตะไคร้ครับ ตะไคร้เนี่ยครับมันจะเฮ็ดให้น้ำยาขนมจีนที่เราเฮ็ดเนี่ยครับมีความหอมมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าผมสังเกตเนี่ยครับนอกจากความหอมของพริกแกงเนี่ยครับเราจะเพิ่มตะไคร้เข้าไป แล้วก็เพิ่มหอมแดงเพื่อเพิ่มความหวานได้ครับพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ผักในสวนผมก็จะมีแต่ผักใบเนาะครับจะบ่ค่อยมีผักอื่นหลายรอให้เข้าช่วงตุลาเนี่ยนะครับจะเริ่มปลูกแล้วครับพี่น้องก็จะได้เห็นผักหลายๆของผมแล้วครับช่วงนี้ก็พึ่งตลาดไปก่อนครับก็มีบางอย่างที่ยังปลูกเองได้อยู่ครับพี่น้องเพราะว่าถ้าปลูกเองเนี่ยครับก็สิใช้สารเคมีหลายจักหน่อยมันจั่งสิได้กินครับเพราะว่าสู้กับแมลงบ่ไหวนี่ล่ะครับพี่น้องจะเป็นผักที่เอาไว้กินกับกับขนมจีนครับสำหรับพี่น้องมักเอาผักอิหยังมากินกับขนมจีนมากที่สุดครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยครับขาดบ่ได้ก็คือถั่วงอกกับถั่วฝักยาวครับนี่แหละครับของแซ่บหลังจากล้างผักเรียบร้อยแล้วผมจะเอาปูมานึ่งอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นาทีเด้อครับพี่น้องปูเฮาก็จะสุกเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะพักให้เขาเย็นก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่าถ้าเอามาแกะร้อนๆเนี่ยนะครับมันจะร้อนมือแล้วแกะลำบากครับพี่น้องพอน้ำมันเย็นแล้วก็จะเอามาปอกออกเอามาแกะออกครับพยายามแกะมาหลายครั้งแล้วเด้ครับแต่ว่าฝีมือก็สู้คนภาคใต้บ่ได้เด้ครับเพราะว่าคนภาคใต้ผมเคยเบิ่งคลิปเพิ่นเนาะครับเพิ่นแกะไวไวก็จั่งว่าเนาะครับเพิ่นใส่หางซ้อนแล้วก็ปูที่เพิ่นใส่มันสดนำครับเนื้อมันก็เลยแน่นแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยครับเนื้อมันอาจจะแตกๆจักหน่อยเพราะว่าปูกว่าจะมาฮอดภาคอีสานก็จะ สองสาม มื้อเนาะครับพี่น้องมันก็เลยบ่ค่อยสดเท่าใดแต่ว่ารสชาติก็ยังดีอยู่ครับและสูตรน้ำยาขนมจีนนี่พี่น้องสามารถเอาไปใส่กับกุ้งก็ได้เด้ครับเป็นกุ้งขาวหรือว่ากุ้งก้ามกรามนี่ก็แซ่บแซ่บเด้อครับแต่ว่าแนะนำว่าให้เอาไปนึ่งแล้วก็เอามาตำนะครับตำให้เนื้อเขาเป็นป่นๆเนี่ยครับแล้วเอามาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนอร่อยบ่แพ้ปูเลยครับเป็นน้ำยากุ้งแซ่บแซ่บผมเคยเฮ็ดกินครับ หลังจากแกะเนื้อปูเรียบร้อยแล้ว เปลือกปูทั้งหมดเนี่ยครับผมจะเอามาต้มนะครับพี่น้อง ต้มไฟอ่อนๆอ่อนๆนะครับพี่น้อง แล้วก็ให้พวกมันพวกเนื้อที่เหลือออกนะครับ ค่อยๆให้มันละลายออกมาในน้ำซุปครับ แล้วมันก็จะได้น้ำซุปนัวๆเอาไว้ประกอบเมนูอื่น หรือว่าสิเฮ็ดเป็นข้าวต้มปูก็ได้เด้อครับ ส่วนเครื่องสมุนไพรที่ผมจะใส่ในเมนูน้ำยาขนมจีนเนาะครับ ก็จะมีตะไคร้แล้วก็กระชายครับ ที่เอามาใส่นำกันเด้อครับพี่น้อง ผมจะเอากระชายเนี่ยแหละครับมาตำให้แหลกๆแบบนี้ครับ ตามด้วยหอมแดงใส่ลงไปหลายๆเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าในการเฮ็ดขนมจีนเนี่ยครับ ถ้าใส่หอมแดงลงไปหลายน้ำซุปเขาจะหวานครับ ขั้นตอนแรกผมจะใส่กะทิลงไปเด้อครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงขนมจีนใต้กับพริกแกงขนมจีนธรรมดาครับ ตามด้วยหอมแดงและกระชายที่ตำไว้ผสมลงไปข้นๆแบบนี้เด้อครับ คอยติดไฟตอนหลังครับ เพราะว่าในการเคี่ยวพริกแกงกับกะทิครับ ถ้าใส่ไฟอ่อนพริกแกงเฮาจะหอมขึ้นบักคักเลยครับ และผมจะใส่ตะไคร้ที่เฮาทุบๆไว้ลงไปครับ แล้วก็ปล่อยให้มันเดือดๆแบบนี้เลยเด้อครับ ผมจะใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลบักพร้าวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือประมาณหนึ่งหยิบมือครับ แล้วค่อยๆคนให้เข้ากันแบบนี้เพื่อให้ทุกอย่างละลายเด้อครับ ตั้งให้เดือดด้วยไฟอ่อนประมาณสิบนาทีในระหว่างนี้ก็จะมาเตรียมผักที่จะกินกับครับ ผักที่กินกับก็จะมีถั่วฝักยาว มีถั่วงอกเด้อครับพี่น้อง ผมก็จะเอาทุกอย่างมาเรียงแบบนี้ครับ พอเคี่ยวน้ำยาได้ประมาณสิบนาทีมันจะเริ่มงวดแบบนี้เด้อครับ ให้พี่น้องเอาน้ำซุปเปลือกปูนัวๆที่เฮาเคี่ยวไว้ในไฟอ่อนๆเนี่ยแหละครับ ค่อยๆเติมลงไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ มันจะเฮ็ดให้น้ำยาขนมจีนเฮามีความนัวมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับพี่น้องผู้ใดมักข้นๆก็สามารถใส่น้อยๆแต่ว่าถ้ามักแบบบ่ข้นก็ใส่หลายๆก็ได้เด้อครับ ส่วนผักที่จะใส่ตอนท้ายก็คือใบมะกรูดฉีกเด้อครับ ใส่ตอนท้ายของน้ำยาขนมจีนปูครับ และก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน และสุดท้ายในการปรุงก็คือน้ำปลาประมาณหนึ่งทัพพีครับพี่น้อง คนเข้ากันแล้วผมก็จะใส่เนื้อปูที่ผมแกะไว้ลงไปครับพี่น้อง แต่ถ้าพี่น้องมีเนื้อกุ้งก็สามารถเอากุ้งไปนึ่งแล้วก็มาตำเป็นป่นๆแล้วก็ใส่ลงไปแทนเนื้อปูได้คือกันครับ และน้ำยาขนมจีนปูกะปอมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องว่าน่ากินบ่ครับ และเฮาก็จะมาเตรียมผักขั้นตอนสุดท้ายครับ ผักในการกินขนมจีนก็ต้องมีหลายๆอย่างเด้อครับ เพราะว่าถ้ากินขนมจีนแล้วผักบ่หลายผมบอกเลยครับว่าบ่แซ่บครับพี่น้อง เพราะว่าวัฒนธรรมในการกินขนมจีนหรือข้าวปุ้นเนี่ยครับ ผักต้องหลายมาก่อนอันดับหนึ่งเลยครับ แม่นบ่ครับพี่น้อง มาครับพี่น้องถึงขั้นตอนการจัดจานแล้วครับ เมนูนี้ผักบ่หลายบ่แซ่บแน่นอนครับ เบิ่งโลดครับ กรรมการบ่รู้ว่าเฮ็ดอิหยังพายกองข้าวมาคือเก่าครับ เพราะว่ายายพายกองข้าวมาเบิดบ่สนว่าเมนูใดครับ เบิ่งเอาโลดครับพี่น้อง น้ำยาขนมจีนปูข้นๆแบบนี้พี่น้องว่าน่ากินบ่ครับ ผมละออนซอนแฮงแฮงครับพี่น้อง พี่น้องลองเอาสูตรของผมไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ถ้าสงสัยอิหยังก็ให้ถามกะปอมได้เลยเด้อครับ และเมนูนี้ก็พร้อมจัดเสิร์ฟให้ตากับยายแล้วครับ แล้วก็จะมีผักนำถาดบักใหญ่เลยครับ กินแบบจุกๆเลยครับ นี่ก็เป็นเมนูโปรดของผู้เฒ่าบ้านผมคือกันเด้อครับ แต่ว่าเพิ่นก็จะบ่ค่อยได้กินน้ำยาปูเท่าใด เพราะว่าแถวบ้านก็จะเป็นน้ำยาปลานิล น้ำยาปลาช่อน น้ำยาปลาทู
กับ
หรือว่าน้ำยาไก่ แล้วพี่น้องล่ะครับ บ้านพี่น้องส่วนมากเฮ็ดน้ำยาอิหยังครับ เว้าให้ผมฟังแหน่ครับ บอกเลยว่าเมนูมื้อนี้กะแซ่บยู่ฟ้า ย้านเทวดาเพิ่นลงมากินนำ ฝากพี่น้องกดแชร์ กด Like และ Comment ให้กะปอมก่อนเบิ่งคลิปจบแหน่เด้อครับ เพราะว่าทุก Comment ทุก Like ทุกหัวใจที่มอบให้ มันคือกำลังใจในการเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ